พอดีคนแพ้แอร์นะ ถ้าเย็นนั้นก็จะจาม <laughs> ก็ถือว่าเป็นการชุมนุม เพื่อนสหธรรมิก เกษียณอายุนะประมาณว่าเกษียณอายุ การทำงานราชการนะ อาตมานี่ก็เกษียณอายุแล้วนะ ถือว่าเกษียณอายุก็หกสิบเจ็ดแล้วนะ แต่ว่าเป็นพระเกษียณอายุยาก เดี๋ยวประชุมที่นู่นประชุมที่นี่ก็จะมีไปอยู่เรื่อย ทีนี้วัยเกษียณอายุ เขาบอกว่าหนุ่มสาวมันเหลือน้อยนะ หนุ่มสาวเหลือน้อย พอหนุ่มสาวเหลือน้อย เหลือน้อยมากขึ้นมากขึ้น ไอ้ความคิด ความคิดความฟุ้งซ่านมันจะมากขึ้นตามมา ว่า <laughs> ว่าความคิดต่างๆมัน มันตามมา เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมที่มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลมาสโมสรในวันนี้ก็ถือว่า มีคนชักนำมาในสิ่งที่ดี คือมีมิตรแท้ว่างั้นนะ ถ้ามีมิตร ที่ไม่แท้ก็นำไปที่อื่น การเกษียณอายุแล้วยังมาร่วมกันมากมายหลายคนขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นมิตรแท้ของกันและกัน การทำงานด้วยกันนะที่จะเป็นมิตรแท้ได้นั้นนะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นผู้มีสารานิยธรรม ร่วมกัน คือมีความระลึกถึงกันอยู่เสมอ สารานิยธรรมนั้นประกอบด้วยคุณธรรมหกประการเนาะ คือเมตตากายกรรม คือต่างฝ่ายต่างมีเมตตาต่อกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง นะช่วยกิจการงานการด้วยกัน นะเมื่ออยู่ร่วมกันก็ช่วยกันทำงานนะ ข้อสองก็คือเมตตาวจีกรรม คือเป็นการเจรจาพูดจา ทักทายกันด้วยวาจาอ่อนหวานหรือเป็นวาจาที่สุจริต ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ส่วนข้อที่สามก็คือ เมตตามโนกรรม คือการทำงานร่วมกันนะส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงในสิ่งที่ดีต่อกันนะช่วยปกป้องนะซึ่งกันและกัน ข้อที่สาม ข้อที่สี่นี้สารณโภคี ข้อนี้สำคัญการทำงานร่วมกันเนาะ เมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรามีพอที่จะแบ่งปันให้กับคนเพื่อนสหธรรมิกได้ เราก็แบ่งปันกัน ส่วนข้อที่สี่ ส่วนข้อที่ห้านั้นศีลสะ ศีลสามัญญตา คือคนจะอยู่ร่วมกันเยอะๆ หรือทำงานร่วมกันได้ดีนั้น ต้องมีศีลเสมอกัน ต้องมีศีลเสมอกัน แต่ส่วนข้อที่หก ทิฏฐิสามัญญตา คนอยู่ร่วมกันทำงานด้วยกันจะมากน้อยก็ตาม ถ้ามีความเห็นไม่สอดคล้องกันแล้วก็ทำงานองค์กรนั้นจะดำเนินไปได้ยาก แสดงว่าญาติโยมทุกคนที่มาในวันนี้ มีสารานิยธรรมพร้อมเพรียงกัน และเป็นมิตรแท้ของกันและกัน การบำเพ็ญกุศลนั้น ไม่ว่าที่ไหนก็ทำได้ แต่นานๆเราจะได้มาร่วมกันสักครั้งหนึ่งนั้นเป็นสิ่งที่ยาก บางทีคนอายุมาก คนสูงวัยนะ สำคัญต้องระวังความคิด ระวังความคิด อย่างที่เขาบอกว่าอยู่คนเดียวต้องระวังความคิด แต่ถ้าอยู่ร่วมมิตรต้องระวังวจีคือวาจา เราคิดมาก คนสูงอายุเคยไปเยี่ยมบ้าน โยมพ่อโยมแม่ โยมพ่อเสียแล้ว โยมแม่อายุเกือบเก้าสิบแล้ว คนที่ดูแล จะหงุดหงิด เพราะคนอายุมาก ก็จะถาม เรื่องเดียวบางทีถามตั้งหลายครั้งต่อวัน คน ดูแลก็มักจะหงุดหงิดก็บอกว่า เออ เรานี่อยู่กับแม่นะ บอกน้อง เอ่อ บอกน้องคนเล็กนะเป็นพยาบาลเนี่ย แม่ อายุมากแล้ว สัญญาความจำมันก็เสื่อมลง คำถามที่ถามบ่อยๆนั้นก็ตอบไปเถอะ ไม่ต้องไปหงุดหงิด ถ้าจะรักษา อย่าไปแก้ปัญหาที่คนแก่ ให้แก้ปัญหาที่คนหนุ่มนะ ให้แก้ปัญหาที่คนหนุ่ม คนแก่แล้วสัญญาท่านเสื่อม และก็ยกย่องว่า คนที่ได้ดูแลบิดามารดานั้นเป็นรัตนะที่สำคัญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนภิกษุ กล่าวถึงบุคคลที่หาได้ยากในโลกสามประการ ในทุลพสูตรพระสุตตันตปิฎก ว่าหนึ่งคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และสอง ผู้ประกาศธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสาม กตัญญูกตเวทีบุคคล คือบุคคลที่รู้อุปการะคุณที่บุคคลอื่นได้กระทำต่อแล้ว เราตั้งใจที่จะกระทำปฏิการะตอบสนองท่าน และประกาศเกียรติคุณของท่านเหล่านั้นให้ปรากฏ นี้ถือเป็นรัตนะทั้งสามที่สำคัญและก็ที่หาได้ยากในโลก เพราะฉะนั้น คนที่ดูแลบิดามารดาก็ดี หรือดูแลคนที่ตกทุกข์ได้ยากก็ดีนั้น ถือว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณมีกตัญญูกตเวทีที่ดีเลิศ เพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจ เพราะคนทุกคนน่ะมันต้องแก่ ไม่ตายมันก็แก่ละนะ มันไม่ตายมันก็เจ็บ ไม่เจ็บก็แก่ แก่ยังไงมันก็ต้องแก่อยู่ดี และในวัยหกสิบเกษียณนี้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือพยายามมีสติ รักษาสติและรู้จิตให้ทัน เวลาจะลุก เวลาจะลุก กำหนดซะก่อน อยากจะลุก เออ ก็ลุกขึ้น เพราะว่าถ้าคนสูงอายุเวลาล้มนะมันล้มแรง เพราะธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่หามเราอยู่เนี่ย มันจะล้าแล้ว ค่อนข้างจะล้าลงแล้ว เวลาเราล้มทีล้มแรงเลย เพราะฉะนั้นเวลาจะลุกที จะนั่งที จะเดิน ถ้ามีสติทุกระยะ เราก็จะปลอดภัย การกำหนดสตินั้นเป็นสิ่งที่ยาก คือระลึก ระลึกรู้อะ สติแปลว่าระลึกรู้ตัวเราอะ โยมลองทดสอบดูได้ โยมนั่ง กำหนด สักห้านาทีเนี่ย โยมจะ สั้นไปกี่ครั้ง โยมอาจบางคนนะ ถ้าไม่เคยฝึกแล้วจะนับไม่ได้เลย โยมลองดูก็ได้ นิดเดียวอ่ะ โยมลองเงียบนิดหนึ่งนะ ให้ดูลมหายใจเข้าออก นิดเดียว นิดเดียว จะหลับตาหรือไม่หลับตาก็ได้ เอาละสาธุ ถ้าใคร ถ้าใครกำหนดรู้ว่าลมหายใจตลอดเวลาเนี่ย สักประมาณสักห้านาทีโดยไม่คิดไปอย่างอื่นเลยเนี่ย ถือว่าโยมมีสมาธิอินทรีย์ที่บริบูรณ์นะ ค่อนข้างจะบริบูรณ์ แต่เรากำหนดยาก เดี๋ยวคิดไปแล้ว เดี๋ยวคิดไปนู่น เดี๋ยวคิดไปนี่อีกแล้ว <laughs> พอคิดปุ๊บ เราก็มากำหนดที่ลมหายใจเราก็ เราก็จะตัดออก จะตัด จะดับความคิดตรงนั้นจะดับไป เมื่อเวลาเราอารมณ์เนี่ย มนุษย์เรามันหนีไม่พ้นอ่ะ อารมณ์ชอบใจไม่ชอบใจต้องมากระทบ เวลาเราโกรธเนี่ย โกรธคนอื่น แทนที่เราจะไปแก้ที่คนอื่น เราก็มาแก้ที่ลมหายใจของเรา เวลาเราดูลมหายใจเข้าออก ความโกรธมันจะดับ ดับไป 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 ทำไมถึงให้ ระวังลมอานาปานสติก็คือการรู้ลมหายใจเข้าออกเนาะ เพราะอันนี้ก็มาจากอัปปรสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านสอนภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุ ใส่ใจในอานาปานสติ แม้เพียงชั่วละนิ้วมือเดียว ภิกษุนั้นอยู่ไม่ห่างเหินจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นอย่างไม่สูญเปล่าแล้ว เพราะฉะนั้นจะสอนพระใหม่เสมอ พวกเธอต้องดูแล พยายามดูลมหายใจเข้าออกให้ดี คือมันจะเป็นสมาธิอย่างหนึ่งนะ ในฐานะที่เป็นพระวิปัสสนาจารย์ก็ต้องแนะนำโยมอย่างนี้เนาะ คงจะแนะนำอย่างอื่นไม่ได้ แนะนำอย่างอื่นแล้วคงเป็นไม่ได้ ก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสามประการคือคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์นั้น เป็นรัตนะอันสำคัญที่ญาติโยมทุกคนต้องดึงมาไว้อยู่ในกลางใจเราให้ได้ และโยมทุกท่านจะปลอดภัยจากสิ่งทุกจากภัยทั้งหลายทั้งปวงทั้งในอดีตอนาคตและปัจจุบัน และสิ่งสำคัญที่จะเป็นมงคลแก่เราได้ดีนั้น ก็คือตัวของเราเอง อย่างที่โยมได้ฟังพระสวดเมื่อกี้ว่า ปทักขินัง ปทักขินัง นักขตัง ปทักขินัง เมื่อกี้นี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนไว้ในสุพรรณสูตรว่า ภิกษุทั้งหลาย ยามใดเวลาใดขณะใดที่พวกเธอประพฤติชอบด้วยกายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริต ยามนั้นเวลานั้นถือว่าพวกเธอเป็นผู้มีฤกษ์ดียามดี มงคลดีสว่างดีและรุ่งดี เพราะฉะนั้นสิ่งเป็นมงคลทั้งหลายอยู่ที่ตัวของโยมทุกท่าน ไม่ต้องไปแสวงหาจากบุคคลอื่นนะ สิ่งต่างๆที่ญาติโยมได้ทำมาดีในวันนี้ ขออายุวันนะสุขภละ จงเจริญกับทุกท่าน คิดปรารถนาสิ่งหนึ่งอันใดในทางที่ถูกต้องตามธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ขอสิ่งทั้งปวงเหล่านั้น จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จดังจิตทุกท่านปรารถนา จงทุกประการเทอญ
สาธุ ครับขอเรียนเชิญผู้แทนหนึ่งท่านนะครับถวาย การเทศน์นะครับวันนี้ท่านพระครูวิธานสุตาภรณ์พุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ฝ่ายวิปัสสนาภาวนารุ่นแรกนะฮะถือว่าเป็นพระด็อกเตอร์ของมหาวิทยาลัยสงฆ์มหาจุฬาลงกรณวิทยาลัย ซึ่งเป็นพระวิปัสสนาจารย์ด้วยนะครับวันนี้ท่านได้บรรยายธรรม นะครับเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งและพระคุณท่านจะได้ให้พร สั้นๆนะครับ พระคุณท่านจะได้ไปฉันภัตตาหารเพลต่อนะครับ พระคุณท่านเป็นอาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัฒนารุ่นปัจจุบันด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับพร ถือว่าเป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะฮะรับพรนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านพระครูวิธานสุตาภรณ์ องค์ประธานสงฆ์แล้วก็เป็นองค์พระธรรมกถึกนะครับ ได้กล่าวธรรมครับจากนี้ก็ขอเชิญทุกท่านทานอาหารร่วมกันพักตามอัธยาศัยนะครับ พระคุณท่านจะได้ฉันภัตตาหารต่อนะครับ ครับในการประกอบพิธีบุญอายุวัฒนมงคลนะครับของพนักงาน เอ็น ที หรือว่า ที โอ ที ในอดีตนะครับ ซึ่งผู้เกษียณนั้นก็นับมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปนี้นะครับ ความสดใส เอิบอิ่มด้วยบุญกุศลอย่างยิ่งนะครับ ทานศีลภาวนา ได้สร้างนั้นก็ย่อมจะอำนวยคุ้มครองทุกท่านนะครับ ให้ เจริญอายุยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้สร้างบุญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะในวันนี้นะครับต้อง ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณท่านที่ ได้ ประสานงาน หรือว่าเป็นผู้จัดนะในนามของพนักงาน เอ็น ที ซึ่งมี ปรากฏนะ โดยเฉพาะประสานงานกับวัดพระขีนาถนะครับ ซึ่งมีคุณวิมลพันธ์ คุณมนัสนัน และคุณมริวันนะครับ ก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะ ได้ รู้จักคุ้นเคยสนทนาปราศัยกัน ก็ขอเชิญทุกท่านทานอาหารนะครับ พักขัดกายาศัยนะครับ ข้าวอยู่ในกล่องไหม